ไปตามล่าหาคนร้ายกันบ้างนะคะคนร้ายคนนี้เขามากันสองคนแล้วก็ไปบุกจี้รถที่เขาขนเงินน่ะ
อืม
บุกจี้แบบนี้กันเลยค่ะอยู่ที่กลางห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพุทธมณฑลสายสามเหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยคนร้ายใช้เวลาประมาณสิบวินาทีเท่านั้น
ครับ เออ อืม แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
นี่ค่ะมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยนี่ใช้อาวุธมาจี้
ใช้ข่มขู่ใช่ไหม?
เออคนเขาก็กลัวตกใจแล้วก็โยนกระเป๋าเงินทิ้งไว้คนร้ายก็ขับรถจักรยานยนต์หนีหายไปเลย
ครับ อืม แล้วเนี่ยถุงเงินที่ลากไปเนี่ย ในนั้นมีเงิน เจ็ดล้านกว่าบาทนะครับ
โอ้
อื้อฮือ
นี่แหละค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะ
ต้องบอกว่า อุกอาจมากอืม
ใช่ค่ะแล้วเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกนพดลกาญจนพันธ์ผู้กำกับการสภ.หนองค้างพลูบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะหาเบาะแสสองคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วค่ะเบื้องต้นก็ตั้งประเด็นการสืบสวนไว้สองแนวทางคือผู้ก่อเหตุเป็นคนในและผู้ก่อเหตุก็เป็นคนนอกคือคนในเนี่ยก็จะรู้เวลาดีว่ารถคันนี้มาจอดกี่โมงขั้นตอนการทำอย่างไรล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าขอเวลาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนซึ่งก็จะติดตามภาพเส้นทางที่คนร้ายเขาใช้หลบหนีพร้อมกับประมวลผลรวมแบบจำลองที่มีการสมมุติขึ้นมาเพื่อจะใช้ประกอบข้อมูลในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ
อืม ครับ ใช่ อืม ครับ ซึ่งตำรวจไปสอบปากคำนะฮะ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ขนเงินแล้ว ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
แต่ถึงแม้จะสอบสวนสอบปากคำแล้ว ก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะฮะ ตอนนี้ทุกคนยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนในวันนี้นะคะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารองผบตรก็ลงพื้นที่แล้วก็ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะดูรายการสดช่อง นิวสิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิว สิบแปด อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง นิว สิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง